เราจะพามาดูหมอลำจินตหรา พูนลาภกันนะครับผม ระดับใกล้ๆนะครับผม
สิบ่เสียเวลาเพิ่นบ่
<laughs>
ให้ถ่ายเด้อ
<chuckles> เอาครับผมมาดูตัวจริง ตัวจริงเสียงจริงนะครับ ตัวจริงเสียงจริงนะครับสวัสดีครับ <chuckles> ไปไหมครับ ตัวจริงสวยมากเลยนะครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ตัวจริงสูงตัวจริงสูง
<chuckles> ว่าตัวจริงสวยสุดๆเลยครับผม
ตัวจริงสวยมาก
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฟังตั้งแต่สวยปุ่นหนุนมือพุ่น
<laughs> นี่ครับผม โอ้โห
ยิ้มค่ะ
ขอบคุณครับ ได้แล้วครับ <chuckles>
ขอตัวนะครับขอตัวนะ
ขอบคุณครับ
ครับผม <chuckles> นี่ครับผมเราเรามาติดตามกันนะครับผม โอ้โหครับผม <chuckles>
เที่ยวให้มันม่วนเด้อ
<chuckles>
หุ่นเพิ่นดีเนาะ
<chuckles> โอ้โหนี่ครับผมสุดยอดครับผมสุดยอดหมอลำนะครับผมเพิ่งเห็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ ตัวจริงครับ
แม่อยากหุ่นแบบนั้น
<chuckles>
อยากหุ่นแบบนั้นอยู่
อยากหุ่นแบบนั้นนะ
<laughs>
เอา
เห็นแม่ครัวเนาะ
<laughs>
เขาก็ออกกำลังกาย
นี่ครับผมโอ้โห สุดยอดครับผม
อืม
วันใจอ่อนบ่
นี่ครับผม
โอ้ยเพิ่นว่าเจ้า
บางคนละเอียดอ่อนบางคนเกษตร
นี่นะครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ
คนเกษตรมัน
ว่าถ่ายวิดีโอบ่
ไม่อ่านว่าถ่ายอันนั้นรูปของใหม่ แต่ของว่าถ่ายวิดีโอนะ <chuckles> นี่ครับ ติดตามชีวิตหมอลำนะครับผม ทีมงานเพิ่นเยอะแยะมากเลยมาเลยครับ
แม่เป็นทำมองเกาเห่า พูดเห็นได้เพิ่นว่าแล้วก่อนลูก ดีแล้วเนาะ ผู้น้อยๆหนึ่งเนาะ
อืม
ตัวจริงกับในอันนั้น เห็นบ่เห็นบ่ตอนนั้นที่ไม่เห็นแม่ใหญ่ดอกรัก
เอากับมัน
แม่ก็ว่า
มันสีมัน
ดอกรักงามตอนตัวจริงอะ
สงสัยต้องไปกินข้าวอยู่นั่น